ຢືນມອງໜ້າກັນໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ ອັນນີ້ໄລຍອງຈະໄປຕົວຕັກເຮົານີ້
อย่างนี้เนาะ
อีดังหกกกเลยจะได้ช่างอะไรโยกก็มีนี่ก่อนนะ
ฟังออกคำเดียวว่าวงกบเนาะ ตัววงกบ วงกบจังซี่แหละ โธ่ ບ່າວທອງໃສວ່າເປັນໝາກໄຂ່ຫຼັງອັກເສບຢູ່ ບັດໄປຢູ່ເລາະ. ສະບາຍດີເດີ. ໂອ້ຍ ວ່າໝາກໄຂ່ຫຼັງບໍ່ອັນນັ້ນຢູ່ ບໍ່ດີຢູ່. ສະບາຍດີ ຢູ່ໜັກຫຼາຍ. ຢ້ານວ່າແພ້ມັນວ່າໝາກໄຂ່ຫຼັງເຈົ້າຫັ້ນດອກ.
ສະ
<laughs> ບາຍດີຢູ່ດອກ ຄັກຢູ່ດອກ ເຂົ້າຮົ່ມແລ້ວບາດນີ້.
ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຄັກໃຫຍ່ເນາະ.
ມັນຕົ້ນບໍ່ ຫຼືມັນສຳປະຫຼັງ?
ມັນສຳປະຫຼັງແດ່ ມັນຕົ້ນນີ້.
ໄປແຕ່ຈັກໂມງມື້ນີ້? ແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່?
ມັນຕົ້ນແມ່ນບໍ່ນີ້?
ມັນຕົ້ນນ້ອຍນີ້ ມັນສຳປະຫຼັງນີ້. ມັນຕົ້ນສີແດງ.
ໂອ້ ມັນຕົ້ນເປືອກມັນອອກແດງໆເນາະ.
ອັນນີ້ມັນຕົ້ນບໍ່ນີ້ນະ? ໂອ້ຍເດີ
ນານ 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 ມື <laughs> ຂ້ອຍຈອງໄດ້ໂຕລະ ຫານ.
ຫຼາຍຢູ່.
ໂອ້ ເວົ້າຫຍອກວ່າທາກະປ້າປຶ້ງເດີເພິ່ນກໍໄດ້.
ເອົານັ້ນເດ້ ເຮົາໄວ້
ເມຍຄໍແລ້ວໜັກຫຼາຍ ເບິ່ງແດ່ ຜ້າອີໂຕ້ແລ້ວບັກຍາວ ເລິກກວຍມາຫັ້ນ ລະວັງເດີເຈົ້າ.
ເອົາໄວ້ອັນ ຂາມຂາຍເນາະ.
ເມຍກໍບໍ່ຮູ້ນຳອ້າຍທອງໃສ ບໍ່ຮູ້ນຳອ້າຍທອງໃສ ຫ້ວຍ ໝາກໄຂ່ຫຼັງລາວອັນວ່າອັກເສບຕິ ເຮັດງານໜັກໂພດ.
ໂອ້ ມາປູກເນາະ. ອໍ ຍາມໜາວນີ້ຄັກແທ້ແທ້ ມຸກແລ້ວກະກິນໄດ້ໂອ້
ອໍ ຖ້າມຸກແລ້ວກະກິນເດີ ມຸກແລ້ວກະນັ່ງເບິ່ງນະ.
ນອນຫົ່ມຜ້າຕົດຄັກຄືຫຍັງ.
ໂອ້ ຮັບບໍ່ໄຫວເດີເລື່ອງນີ້ເດີເນາະ ວ່າທອງໃສເນາະ.
ຕະຫຼົກມາຫົວກັນ.
ບໍ່ເທົ່ານີ້ບໍ່ ອັນມື້ນີ້ນະ.
ບັດຍາມປູກຄືບໍ່ເຫັນໜ້າຊຸມເຈົ້າແລ້ວວ່າ ລາວເວົ້າໃນໃຈແລ້ວເດ້. ບັດຍາມນີ້ຄືຂໍແລ້ວວ່າ ລາວຮ້າຍກໍເປັນແນ່ເນາະ.
ໂລເທົ່າໃດບໍ່ທອງໃສບ້ານເຈົ້ານີ້?
ໂດຍ.
ຈັກເທຍຈັກຊິເບິດ.
ກະນັບຈັກແລ້ວເຮົາໄດ້ໄປ.
ບໍ່ ຄັນວ່າເອົາລົງໄປຢູ່ແລ້ວຈັກເທຍປະມານ
ຫຼາຍເທີ່ยวເຕີບແລ້ວ ຫຼາຍເທີ່ยว
ເນາະ.
นี่ฟานใหม่ได้อีกเนาะ
โลเท่าไหร่บอกสาบันตอน
โอ้มันต้นนี่แหละที่บ่าวทาจองเพิ่นว่า
เห็น
ประมาณ
ตัวนี้เป็นยังเกือบมา
หมด
บ่ใช่
ก็หยอกเราสิได้เลย เราเสียมาปลูกโอ้ เราบ่ได้เอาออกเด้
อ๋อยอบังดูหาหนักบ่
สิเอามาปลูก
บ่กัน
สารพ้นไม่เอาหานี่นะ
ว่าจะพูดแล้วจอยจะคอยให้เจ้าย่อจะกลับใหญ่
ตัวใหญ่ๆเนาะ
นึกว่าเหยียบหมาเลย
โอ้อันก็พูดกับมันต้นบ่อนคือมันนี่
รถเพิ่นเนาะรถเพิ่นไปแก้มันมาแต่สวนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่ารถช่องตีนบ่ได้เอาไปก็เอาตีนเดียวไปมื้อนี้ พูนเนาะตอนนั้นเพิ่นบ่ได้เอาไปมื้อนี้ เพิ่นก็เลยเอาล้อไปบัดนี้เนาะโยมาเฮือแตกเฮือแตนเพิ่นก็ได้
ปลูกจักเดือนจากขวดนี่
ฮะ
จักเดือนแล้วนี่
สอง
ครับเนาะ
ต้องเจอ
บ่เจ้าปลูกจักเดือนจากขวด
เดือน
ตั้งแต่เดือนไหนก็เดือนหกก็
นี่ก็
บ่จื้อ
บ่เจอ
เก่าหัวถือว่าเราบ่จื้อ
อ่า
แล้วแต่เดือนบุญเนาะ
ปลูก
สี่บุญเนาะ
ก็เอาเขาว่าปีหนึงจะเก็บเท่านี้นะมันเดือนนะ
อืม
เจ้านักน้ำนี่กับพ่อแห้งเจ้าบอกพันนอกเลยเจ้าจะเอามา
แล้วอยากเอามาอ้างเจ้าดิ
ใกล้กับสองที่ ใกล้กับสองเครื่องเงินเหี่ยนี่กัน
ก็
เลย
เออ
โอ้ยปลูกแล้วแล้ว
โอ้เนาะว่าสงสัยลูกขนาดใดพี่น้องเอ้ยสาวะตามที่สว่างเฮ็ดนี่เนาะ
ปีนี้ก็ มันหลาย
มีกับโบราณ โบราณ มีมันโกตัวก่อนโกปีเดียวนะนี่มันโก ผ่าน
เออ พานมาในเธอเราอะเราเอามาให้เนาะ สำเนียงอันว่าคำเว้าบ่ทองใสนี่คล้ายๆคือคนไทยใต้เนาะ
ทางสาวคุณเพิ่นเอา
บ่ได้กระเป๋าแล้วกะ
ใส่คู่คุณ
มีหยังอ่ะ
มัน
โอ้มันคือเก่าโอ้บอยมันว่างนะนี่เนาะมีถุงก็ใส่ถุงน้ำอีก ขนาดแล้วเจ้านี่
โอ้คิดมัน ตายเนาะ
เอาหน่อไม้หน่อไรมาอีก
โอ้มีแต่หน่อไม้หน้าน้ำถุงอะเนาะ
เด้อ
บ่ไม่โบราณได้
เห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้เราก็ได้
บ่ให้เห็นหยังชื่อว่าแนวกินเอาโลดนะเนาะ
เลย
เลิกอีเนาะ
หน่อไม้ไรเนี่ยหน่อไม้ไร
เอาทานกันนั่งตากแดดซักหัวมันไปนั่งไปโอ้ทำปัญญาเนาะ
แดงแดดแต่น้ำเนาะ
เออเพราะว่าอยู่ห่มมันหนาว
ยิงแดดมันจะอุ่น
เด้ผู้สิซักมันเดี๋ยวเนาะยายสบายดียาย กินข้าวเที่ยงบ่
กินไก่หน่อยนึง
ป้า
เพิ่นมา แต่หน้าเพิ่น ไปแต่เช้าพุ่นน่ะเนาะก็มาเที่ยงเลย
เรียนกับข้าวนี่ไปหากระเบาะบ่
ว้ายไปไต่แซ่บแท้แม่ใหญ่น่ะปิ้งไก่น้อย
ยาย
โอ้ อิ่มได้หาผู้เดียวแล้วเนาะถ้าว่ากินหลายคนก็บ่อิ่ม
ไก่ต้มน้ำเหรอได้อาหารเนาะ
<laughs> เออ ไก่ตกน้ำ ช่วงนี้บัดช่วงหน้าหนาวแน่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าไก่บ่ตกน้ำก็สิเหงาสิโชเนาะมันหนาวไก่มันบ่อยากมีขนไก่น้อย ตัดภาพมาอีกผัดนี่ผัดอยู่เฮือนสาวแตวพี่น้องเฮ้ยเนาะ สว่างก็ไปไวมาไวเนาะที่นี่ก็อยู่เฮือนสาวฝน มาพบอีกบ่นี่บัดอยู่เฮือนสาวแตว หมายคือเห็นสร้างเมื่อกินข้าวเที่ยง ยังบ่หิวบ่ ย่างเพิ่นว่าเนาะ ใส่ปูนนั่นเพิ่นผสมปูนอยู่เนาะยันมันแข็ง
อันนี้เขาก็จะเอามาใส่ อย่ามา ทำเบิดบ่นี่เอาอย่ามาพี่อย่ามันคงเป็นปู
อาบน้ำให้บ่าวทาในสาวแตวเราฮ้อนเลย <laughs> ฉีดที่เราโลด
โอเคเนาะสเตล บ้านยังอยู่ไกลครับ เมื่อปัจจุบันย่านเขานองสั้นไหนเลยนะ
ไปง่ายเลยเนาะ
อืม
ไก่เนี่ยสาวแตวฉีดน้ำใส่นี่
ระวังไม่ไปเกณฑ์
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเนาะ
เราเริ่มเลยเนี่ยนี่เริ่มฉีดแล้วนี่
อืม ฉีดไหลโลด
ไผยังมาสนามน้ำอยู่นี่ให้สเตลอ่านให้เด้อ เอามันหนาวเลยเนาะสเตลเมื่อจากมันอาบน้ำ
คุณนายเราเลยฉีดโอ้ไปได้สาวแตวค่ะ นี่คุณนายใส่ข้าว
ใช่พอได้ใส่ฮอดสาวแตวผู้ใดเราอยู่นี่มันก็ควรหาเราคือกันเนาะ
เอาสเตล
โอ้แกหมูบ่
หมู อะไรเด้เนาะ
จัดแม่บ่าวถาปีใหม่นี่เจ้าสิจัดเป็ดหรือว่าจัดหมูหรือว่าจัดงัวน้อย
บ่ได้เป็ดเพิ่นบ่ให้กินเด้
เป็นหยัง
ให้กินแบบมันแตกวงของเรานะ
มันสิแตกจักเทื่อนอกจากเจ้าขั้นขี้กากคนนั้นกินบ่ได้
สเตล
ผู้ใหญ่นั่นเราส่งบังคักแท้ <laughs> ย่านมันผิดพลาดอีกบ่สร้างบังคักแท้
เป็นจังได๋คือว่าบ่อยากเข้า
ตื่นเต้นเด้
โอ้ตื่นเต้น มีความตื่นเต้นตันใจ
เฮ็ดไปเด้อเด้ปุกปุกเป็กอยู่
ระวังได้บ่ขาเอ้ยจะอยู่เบิ่ง
ไม่ คือว่าบ่เห็นหน้าเบิดมือฉันดอกสิเมื่อป้าเลยมาแต่ไสสบายดีเด้อ
มาแต่คนแหละมาไปเล่น
สาวบ่ มาแต่เอาเขียดให้ผู้สาวบ่
เวลาไปเล่น
<laughs> อากาศหนาวๆสิก็เขียดออกอยู่บ่พ่อใหญ่
มา
เออบ่ได้ไปกะฉันมื้อแลงนี่เนาะ
เลยไปแล้ว
เออ
หนาวก็คิดที่ออก
เออแล้วจ้อยบ่เห็นหน้าผู้สาวซับ
<laughs>
<laughs> เป็นจั่งใดบาดนี้
อยู่มันเลยยาว มันหนาว
อย่าเด้คันหัวใจเจ้าบ่สั่งอยากไป
แล้วมันหนาวแล้ว พักผ่อน
หนาวนี้ว่าไปหาอันว่า
นอนก่อน
เออ ลมแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวนี้ก็เดือนหนึงยังบ่ทันเบิดเดือน4เดือน5ฮ้อนจังไปผู้สาวก็มีผู้บ่าวก่อนแล้ว
อย่ามัน มีจ้ะ
<laughs> อ่านลานน้อยหัวเลยนะ
มี
<laughs> อ่า บ่อยากให้พ่อเฒ่ามีผู้สาวบ่ทั้งปีอันว่าแป้นแท้จึงตึ้มบาดนี้ เฮ็ด
มันหนาวแล้วนะมีเลยทำเลยนอนทำเลยนอน ไปไม่ได้
ไปทางเหนือเนาะ
เพราะว่าอ้ายก็มีงานหลาย
นี่สาวแตว ฉันหาบ่เตียงอีกบ่บัดนี้
โอ้ยคือพากันตากแดดแท้
ต้ม
ข่อยหนาวสาวนวล
หนาวบ่
อ่านได้บ่ ทางอ้ายเพิ่นอ่านได้บ่ เพิ่นว่าแนวใด
เจ้าเข้าไปเพิ่นว่าจังได้ เขาจะโทรแล้ว
เออ
เขียนข้อความไปเพิ่นยังบ่ทันอ่าน โอ้
โดย
ว่าจังได้ดิ
สาวแตวกินข้าวเช้าแล้วบ่เดี๋ยวมาเห็นยามใดก็เฮ็ดแต่เวียก
ไปหากินได้สาวแตวเอ้ยมีหยังเที่ยงกะ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเนาะ
ไปหอยต้มก็ต้มเด้อหอยก็หรือว่ามีหยังกินเที่ยงนอกจากหอย
อืม
ท่านแม่
คือมาเฮ็ดแต่เช้าใส่เฮ็ดเวียกทวนๆอยู่ซั่นดอก
โอ้แกงไก่กับแกง
ทางบ่าวทาให้เพิ่นลกขนไก่เพิ่นถนัดลกเด้อบ่าวทานี่
เราหยอกทั้งนั้น
ไก่มาแต่ซ้ายบ่ทาบ่
เบิ่งไก่เลี้ยงแล้วก็ยังบ่มีเนาะสาวแตวเพิ่นมีต้มไก่ต้มกา
มาหุ้งกับบ่มีเนาะตอนนี้เนาะ มีหุ้งมาจับมาหุ้ง
หมกหุ่งทางสาวแตวเพิ่นกำลังปลูกเด้นี่กินปีหน้าก็บ่ซั่นก็บ่ฮอดเนาะ
โอ้ย
พี่หนาเจ้าจังมาตำ
อืม
<laughs> สาวแตวเพิ่นก็ออกมา
โอ้ยต้อง
ดูแลเฮือนเพิ่นเนี่ยบัดนี้เนาะเพิ่นแล้วเฮือนแล้วชาติอันแม่นแล้วซักผ้าซักแพรเลย
มาจะห้องครับ คนหนาวที่เนาะ เพิ่นก็สิสูงลูกกับลมนะหาเนาะ สูได้แล้วเนาะ หนาวแล้ว
เตรียมอุปกรณ์เนี่ย
ดีดี
เตรียมเสื้อแขนยาวหมวกกันเไปทางไหนเด้บะ มีโต๊ะปลาทาบ่
อ่านเห็นแม่ใช้เสื้อเลย เห็นแม่ไปป้าบ่
แม่นี่ปะ
พูนพาไปหาแม่เฒ่าไม่แล้วพูน
บอกแล้วว่าเมนี่ปะ
<laughs> เออ หนาวแล้ววะเนาะภาษาเราบ่ได้ไปกั้นเขียดช่ำเขียดบ่ออกพี่น้องเอ้ย
เออไปที่แม่สาวเตว จะลงสวนเป็นผัก เราลงสวนเป็นหญ้าว่ายังสั่งส่งเขา
มันควัน
ฮะ คนไฟ เป็นหยังน้ำหอมธรรมชาติอยู่กับแม่มันกับปล่อยปล่อย
น่าอยู่กับแม่เนาะ
เอ้าเผายังเอาไฟอยู่
โอ้ยเนาะแล้วก็บ่อยากเข้าไปแล้วเอาแล้วเข้าไปในเฮือนอีกบ่
ก็อยากเข้าขำแล้วนะ
<laughs> เพิ่นก็เก่งในเพิ่นก็เป็นผู้ชายก็เอาหลานก็ได้เนาะ เนาะพ่อใหญ่ ผู้ชายก็เอาหลานเป็นนี่ สมพ่อจังได้เมียดอกอันนี้ ที่ป้อนข้าวหลานบ่บัดนี้ โอ้ติบข้าวบักใหญ่ไปแต่อุ่นใจอยู่ดอกบัดนี้
สารบ่ได้เนาะ
บันทับลูกแข่งเอา
โอ้ยเจ้าก็เป็นโทษเพิ่นบ่แห้งเนาะ
<laughs>
เอาลองเบิ่งเด้
บ่แห้งเลยสิก่อแทนเพิ่น
แกกอแทศนี่บ่ได้เมื่อได้เจ้า
บ่ได้เมื่อหาลูกหาเมียได้เจ้าเนาะเป็น
แต่ว่าเพื่อคำเลยบ่ได้เอาอันห้องหนึ่งไปจักรูปไล่รูปไล่อยู่บนมือได้เจ้า
ก็ขึ้นชุมมาจูดเป้ลงมาเนาะ เคยได้ยินเพิ่นว่าได้บางคนก่อบ่เป็นก่อขึ้นก่อขึ้นมันขึ้นสูงมันบัด จูดลงมาบัดนี้
ครับ
ก่อใหม่ไปเลย
<laughs> โอ้บ่ต้องใส่คานคือคานที่อย่างนี้ แม่นเนาะ
บางคนได้เพิ่นว่าแต่เพิ่นก่อได้บ่จักคานบ่จักหยังมีแต่ก่อขึ้น
มัน นะที่ว่า โอ้ย
เห็นของตัวใหญ่นั่นแล้วก็ตัด บล็อกเนาะ
ที่นู่นบ่ได้เนาะ ที่นู่นน่ะ ปั๊มปตทน่ะ
สาวแตวแล้วเพิ่นสิเริ่มมันนึ่งข้าวให้สร้างเลยเนาะเที่ยงเลยได้พี่น้องเอ้ย
เตาแก๊สบ่
เนาะพอเห็นเขาเจ้าหมู่เขาเจ้าตื่มอยู่ที่นู่นเลย หมู่เพื่อนเขาเจ้าใส่แก๊สนะ
มีหยังบ่าวถ่าจะเว้าเรื่องแก๊สบ่
อ๋อที่ว่าไหนเพิ่นนั่น
แก๊สปตท
หนึ่งเข่าเรามันชุกไว้เหรอแก๊ส
อืม
เรามันเบิดแล้วเหรอ
อืม
กินให้ช่างเนาะว่าเที่ยงเลย
อย่างนี้ลูกสาวแต๋วคือบ่อยู่แต่ก็มื้อนี้ หัวลมออกเล็กน้อย อันบ่สำบายเนาะบ่เนาะ ถ้าว่าลมแห้งนี่เล็กน้อยสิอยู่ยากไปพี่น้องเอ้ย ตันปากตันดังเนาะ
สาวลายกัด
แต่พูด สาวนวลสาวลายบ่าวทา พ่อใหญ่นี่แล้วบ่ได้อย่างนี้มานี่
อันเริ่มเลย
สบายดีเด้อพ่อตู้
อันเริ่มเลย ของมันเนี่ยรักตะ
ยังไงกระเป๋ายังใหญ่แท้นะ
ฮะ
ไอ้ถุงยังใหญ่แท้
โอ้ย ว่าจะไปนะหักเบิ่งก่อนแล้ว เพิ่นบ่อยากให้มีเฮือนมีชานนี่
โอ้สบายดีเด้อพ่อมาแต่ไสคือบ่ดูถูกกล้วยแท้นี่
เอาจะบ่บ่แล้วมาแต่บ้านนู้น
สิออกไปหน้าบ่
ว่าจะไปหน้าพุ่น
เออ
ให้มี วงผู้เยี่ยมแล้วขอพักผ่อน ให้เฮ็ดวัดเรื่องนี้เด้อ ให้มันเจ้าเฮ็ดวัดผู้ช้างอะ
อย่างนี้บาทนี่
หากให้ชายเบิ่ง ให้ชายเรื่องนี้
พ่อเฒ่าบ่ได้ไปเฮ็ดโรงเรียนบ่มื้อนี้
เอาก็มาแต่เฮือนมาเลย
โอ้
มาแต่เฮือนมาเลย
ไปเลยแม่ผู้สาวเอ้ย
ฮะ
สำบายดีเด้อ
สงสัย
สบายดีสบายดี
ได้ของดียังก็เป็นตานักแท้น่ะ
เอาได้ของนี้
สงสัยพ่อเฒ่าไรสิอันว่ากิน
ว่าจะ
น้ำใสได้นี่เนาะ
หาได้อยู่ พอมันยกเขาแล้ว
บ่น้ำทงเจ้าหั่นนะ
บ่มี บ่มีว่ะ
บ่น้ำทงเจ้าคือเป็นตานักแท้ซั่นดอก
สงสัยเพิ่นสิ
ฮะ
น้ำทงมันยังอะนะ
กินเหล้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา
พ่อเฒ่า
ท้องเนี่ยก็จะกินบ่ฮู้ว่า
เพราะว่าสว่างได้กินเนาะ
ฮะ บ่นะ ให้ ใช้ใจตัวนี้ ให้ใช้ใจ ให้เฮ็ดแนวนี้
<laughs> เออมาขออย่างนี้นำสาวนวลบาดนี้
ให้จับ ปริญญา เมื่อแล้ว เฮ็ดทานมาเฮ็ดทางคนได้เลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว พอดีเพื่อก็แล้วเนี่ยสาวแต๋วเฮ็ดกินแล้ว สาวแต๋วหากำลังไปจู้ไฟหนึ่งเข่าหุ่น ทางพอสร้าง จับช่องจับไก่ถ่าได้เหรอวะเอาก็ออกอยู่เนาะพอ
เบิดได้เนาะ คือสิบ่ผสมดอกบาดนี้ เพราะว่าเพิ่นสิพักกินข้าวบ่
โอ้ พักเที่ยงบ่
โย แล้วก็มาแล้วก็ใส่โลดแต่เช้าพู้น
เหนื่อยแล้วเนาะ
บัดผสมอีกบัดย่ำอันปูนแข็งกว่า โอ้ย สิบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วเนาะ กินจ้ำข้าวจ้ำแจ่วก็แซ่บแล้ว บาดนี้มันเลยเวลาเลย ทาง FC เพิ่นก็เนาะ มิ่นมาหลายคอมเมนต์เนาะ อ้าว คือว่าเฮ็ด คือก่อตันเบิดว่าซั่น ประตูออกทางใดเนาะ ก็ยังดีที่ว่าเพิ่นก่อบ่ทันขึ้นสูงพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้มากเนาะ มีหยังเด้บาดนี้ มีเรื่องหยังเด้ เบิ่งกันเลย เพิ่นเฮ็ดผิดอีกแล้วบ่ ยืนมองหน้ากันเลยพี่น้องเอ้ย หยังเด้เนาะ ฟังออกคำเดียวว่าวงกบเนาะ คือว่าวงกบ วงกบจังซี่แหละ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สว่างก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปสว่างเด้อเนาะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้สว่างเนาะ ขอบคุณ FC ที่บอกสว่างเนาะ แนะนำจังซั่นจังซี่ บอกแนวใดบ่ถืกเพิ่นก็มิ่นมาบอกเนาะ สาธุ แล้วฟ้าวแท้เนาะ เลยเนาะ บึดๆ ไป ก็ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี